สวัสดีครับ วันนี้เรามากันอีกแล้วนะครับ มารีวิวบ้านต้นไม้นะครับ เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับ คุณผีอ้าวไปไหนอ่ะ
อยู่ข้างหลัง
อ้าวอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ วันนี้มาร่วมรายการอีกแล้ว
ครับ ก็
โอเค
เราไปรีวิวกันเลย
นั่นคือทางเข้า โอเคไปกันเลย
ครับ ไปกันเลย
ต้นไม้ใหญ่มาก บ้านสวยมาก เข้ามาเข้ามา นี่ดูน้ำตกกันก่อน
นี่ครับบรรยากาศ รอบบ้านนะครับ
ก็ถามว่าไอ้โดมิโนนั้นคืออะไร เดี๋ยวเราเข้าไปดูไหม ไปเถอะไปเถอะไปดูบ้านต้นไม้กันเถอะ
ครับ ก็
โอเค ตามมาตามมา บันไดทางขึ้นอยู่ทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยพาไปดูนะครับไอ้ที่โดมิโนนั่นคืออะไร
ไปขึ้นเลย
เหมือนตารางมา
ก็บันได
ก็ขึ้นเลยนะครับ
ขึ้นไปเลย ขึ้นบันไดไป
นี่เราให้ดูอะไรกันครับ
ตรงนี้เป็นโพรงว่างค่ะ
เป็นโพรงว่างครับ
ไว้เวลาหลบฝนหรือว่าไว้เวลา
ครับก็ไปกันเลย
ทำกิจกรรม
ครับ ก็เงียบ ก็เหมือนไม่มีบ้านอยู่เงี้ยครับแต่ว่าแอบอยู่เงี้ย
นู่นฝั่งโน้น
นี่ครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่เป็นห้องอาบน้ำนะครับ ครับ
ข้างล่างก็จะเป็นบันไดลงไป
ข้างล่างก็เป็นบันไดลงไป
อ้าวทำไมใครผิดเนี่ย
ครับ ก็เป็น ห้องนอนอีกห้องนึงครับ นี่ห้องแรกนะครับ เราก็มาดูกันก่อนนะครับคืออะไร อ๋อมันมีหลายทางขึ้นห้องนอนนะครับ ทางนี้ก็ขึ้นได้นะครับ ครับ ครับ นี่ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับบ้านหลังนี้ ครับ บ้านหลังนี้ก็ไม่มีอะไรมาก
เดี๋ยวเราไปดูห้องโดมิโนกันเลยไป
ครับ ผมไปดูกันเลย
ก็ห้องโดมิโนนะคะ ก็ไม่ได้เรียกว่าโดมิโนหรอก
นี่ครับ
เป็นห้องแบบ
ออฟฟิศ
คนมาทำงาน
เหมือนเป็นออฟฟิศนะครับ
เป็นเหมือนเป็นออฟฟิศอะค่ะ
นี่เป็น
ห้องครัว
ห้องครัว ครับ ห้องสมุดด้วยครับ นี่เป็น ห้องอาบน้ำ
ตั้งมีที่
นี่ครับแล้วก็นี่ที่ดูทีวีนะครับ วิธีเปิดต้องกระโดดขึ้นไปที
คอม เป็นคอมค่ะเป็นคอม
อ๋อเป็นคอมเหรอครับครับ ครับ
มีต้นไม้โผล่มาด้วย ก็บ้านต้นไม้ก็มีแค่นี้นะคะไม่มีอะไรมาก
ครับ
มันก็ดูร่มรื่นดีก็เลยเอามาให้ดูวันนี้
ครับก็วันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ด้วยนะครับ และกดแชร์ด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณคร
ขอบัคุณค่ะ
บ